ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ เล่นเรือแล้วนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยหืม โอ้ให้อาหารปลาด้วยเหรอครับ วกกลับแล้วลูกพอวกกลับแล้ว
เปล่าน้ำมันหมด
อ้าวน้ำมันหมดทำไงครับเนี่ย นะว่ายน้ำเป็นยังครับเนี่ย หืม ยังเหรอครับ นี่
เนี่ยผู้โดยสารเห็นป่ะ เรามีพายอยู่หน้าเรือ ตอนนี้รถเรือน้ำมันหมดช่วยกรุณากันนิดนึง
นี่
ของนี้ไปถึงบ้านเราเลย
นี่
เชื่อป่ะ
ครับผม
ถึงตรงสะพานพระโขนงเลย
อ๋อครับ วู้
น่าจะไปถึงอ่อนนุชลาดกระบังนู่นแหละ
ปึ๊บวู้มีปลามากินไหมครับมีไหม มีเหรอครับ มีกี่ตัวครับมีกี่ตัวครับ เหรอครับ
อย่าว่าแต่ถึงบ้านพี่เลย ถึง